ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 5 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงพี่จับตามูราซามูสองแข้งเปอร์โต้ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยการนิดด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมติดตามผลงานของฟรานเชสโกมูราและก็ซามูโอโบรโปรเตียนสองดาวเตะของสโมสรเปอร์โต้ในครั้งนี้โดยทั้งสองรายเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมเปอร์โต้ในฤดูกาลนี้แต่ว่ากลายเป็นกำลังสำคัญของทีมพร้อมกับยึดตำแหน่งตัวจริงได้ทันทีโดยทางด้านของมูราเองวิงแบ็กฝั่งซ้ายลงทำหน้าที่ในสนามให้กับยอดทีมโปรตุเกสรวมแล้ว 16 นัดจากทุกรายการในครั้งนี้ทางด้านของซามูนั้นกลายเป็นกำลังหลักในแดนหน้าทันทีโดยช่วงซีซั่นนี้ก็ระเบิดผลงานไปทั้งสิ้น 13 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 16 เกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยฟอร์มดังกล่าวเนี่ยไม่พ้นสายตาทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะฮะโดยการรายงานข่าวจากทางด้านของฝั่งเดลี่เมลระบุเลยนะว่าแมวมองของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นได้ดำเนินการส่งแมวมองติดตามมูราและก็ซามูแบบต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยถือเป็นกระแสข่าวที่สอดคล้องกับการรายงานก่อนหน้านี้หลังจากที่สื่อหลายรายก็พยายามที่จะโยงบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นให้ความสนใจแบ็กซ้ายและก็กองหน้ารายใหม่ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยนะล่าสุดนั้นคือชื่อของ สองดาวเตะเปอร์โต้ซึ่งเชื่อได้เลยนะว่าการเจรจาเองนั้นคงจะไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะและทางด้านของผีแดงเองนั้นต้องใช้เงินทุนจำนวนมากมายหวังจะคว้าตัวไปร่วมทีมให้จงได้เพราะทั้งคู่นั้นเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับด้านของเปอร์โซแถมมีสัญญาจนถึงกลางปี 2029 ในครั้งนี้เหมือนเดิมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงบาเลนเซียใกล้ตกลงในการยืมตัวเฟรสเนด้านะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งอีบันเฟรสเนด้านะฮะที่เคยมีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูแบ็คขวาวัย 20 ปีของสปอร์ติ้งริชบอนกำลังจะย้ายมาเล่นกับทางด้านของบาเลนเซียด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดมกราคมนี้โดยทางด้านของเลเรโบนะฮะสื่อเมืองคาราชิงรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าบาเลนเซียนั้นใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของสปอร์ติ้งริชบอนสำหรับการดึงอีบันเฟชเนดามาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยเหลือเพียงแค่รายละเอียดนะฮะบางอย่างที่ยังคงไม่ได้ตัดสินใจในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยบาเลนเซียเองนั้นกำลังมองหาในกำลังเสริมตำแหน่งแบ็คขวาช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หลังทางด้านของฝั่ง เชอรี่กรอนเฟรยาบาดเจ็บหนักถึงขั้นนะฮะACL ฉีกขาดจนปิดเทอมยาวในครั้งนี้ก่อนจะมีการรายงานข่าวเลยนะว่าทีมค้างข่าวบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับทางของ Sporting Lisbon สำหรับการดึงเฟรชเนด้ามาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมีการรายละเอียดบางอย่างที่ยังคงไม่ได้ตัดสินใจอย่างเช่นจะมีการทำเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาถาวรในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งบาเลนเซียเองนั้นเปิดกว้างมากเลยนะสำหรับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่ว่า Sporting Lisbon เองนั้นจะไม่ยอมนะฮะรับเงื่อนไขที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องขาดทุนหลังการดึงแบ็คขวาวัย 10 ปีจากทางด้านของฝั่งเรอัลบายาโดริกนะฮะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 9 ล้านยูโรบวกโบนัสเพิ่มเติมอยู่ที่ 2 ล้านยูโรในครั้งนี้ซึ่งอุปสรรคเดียวที่อาจจะขัดขวางการย้ายสังกัดของเฟรดเนด้านั้นคือชูอัลเปเรล่าเทรนเนอร์คนใหม่นะฮะที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางด้านของโรเบนอาโมริมที่ย้ายไปทำงานกับทางด้านของฝั่งแมนยูเขาจึงอาจจะต้องการประเมินแบ็คขวาวัย 20 ปีรายนี้ก่อนที่จะมีการตัดสินใจใดๆหลังนักเตะลงเล่นไปเพียงแค่ 7 เกมสตาร์ท 2 ครั้งรวมแล้วประมาณ 203 นาทีในครั้งนี้เพียงแค่นั้นเองครับแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าอาร์เซนอลพบแมนยูเนี่ย5ประเด็นเด็ดแมนยูแพ้จนได้ผีโดนลูกเก่งปืนเป่าดับซะอย่างนั้นโดยงานนี้แมนยูของรูเบนอาโมริมนะฮะหนีไม่พ้นต้องประสบกับความปราชัยเป็นเกมแรกจนได้หลังบุกมาโดนลูกเตะมุมของอาร์เซนอลเล่นงานมากถึง2ครั้งก่อนจะพ่ายไปด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยด้านของฝั่งเดอะกันเนอร์เก็บ3แต้มลดช่องว่างจากด้านของฝั่งลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงที่ออกไปเช้ากับด้านของฝั่งนิวคาสเซิลแบบสุดมัน 3-3 ในวันเดียวกันที่ลงได้ ในการแข่งขันในครั้งนี้เริ่มไปที่1กันก่อนก็แล้วกันปืนใหญ่ไร้การาเบียวนะ อาร์เซนอลประสบกับปัญหาในการขาดการาเบียวเซนเตอร์ฮาฟคนสำคัญที่บาดเจ็บส่งผลให้มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของสเปนิชส่งยาคุฟคีวิออสลงบูแทนนอกจากนี้ริคาโดคาราฟิออรีที่เจ็บและโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังหลังเกมที่บุกไปถล่มเวสต์แฮม 5-2 เช่นกันพลาดในเกมนี้อีกหนึ่งรายโดยมีอเล็กซานเดอร์ซิโซโก ได้เสียบแทนในครั้งนี้รวมแล้วเนี่ยเจ้าบ้านปรับทัพนะฮะ4จุดนะฮะโดยได้โทมัสปาเตหายเจ็บกลับมาลงบูแทนจอร์จินโยขณะที่อาริอาเรอันโดทรัสซาเสียตำแหน่งให้กับทางด้านของกราเบียลมาเจดูรีส่วนมิเกลเมริโนนั้นพลาดในเกมบู๊กับทางด้านของขุนคอนเนื่องจากว่ามีปัญหาที่เข่ากลับมารับบทตัวสำรองในครั้งนี้ได้แล้ว ต่อมาข้อที่2นะฮะอาโมริม rotation นะฮะตำแหน่ง6ตำแหน่งเลยนะ โดยกันนี้โรเบนอาโมริมกุนซือทีมแมนยูเองนั้นยังคงปรับโผตัวจริงแบบอุตรุดหลายอีก6รายนะฮะอีกคนในครั้งนี้ซึ่งในใหญ่ชาวโปรตุเกสจัดทัพชนิดที่พลิกความคาดหมายโดยจัดนะฮะทางด้านของมาคาเรสฟอร์ดนั่งเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับโจชัวเซอร์ซีขณะที่ราสุสฮอยรุนนั้นได้กลับมาออกสตาร์ทเช่นเดียวกับเมสันเมาส์เท่านั้นยังไม่พอนะผมอามัดดิเยนโรหล่นไปนั่งอยู่ในซุ้มเช่นเดียวกันขณะที่แฮร์รี่แม็กไกว ได้ลงเล่นแทนนะฮะลิซันโดมาร์ติเนสที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับทางด้านของไทเรลมาเลเซียที่กลับมาเป็นตัวจริงเนื่องจากว่าทางด้านของฝั่งบรุกชอนั้นเจ็บซ้ำอีกหนึ่งรอบนะอย่างไรก็ตามผีแดงได้เยนนี่โยโรนะฮะกองหลังเฟรนช์แมนฟิตสมบูรณ์แบบมีชื่ออยู่ในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่3ครึ่งแรกเนี่ยผีเอาอยู่นะโดยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นมีการคาดหมายกันว่าอาร์เซนอลน่าจะเล่นได้เหนือกว่าหลายขุมอยู่แล้วแต่เอาเข้าจริงๆมันผิดคาดไม่น้อยแม้เกมจะจบลงแบบน่าเบื่อด้วยผลสกอร์ 0-0 เนื่องจากต่างก็ทำอะไรกันแทบจะไม่ได้เลยต่างก็โชว์ฟอร์มกันได้อย่างไม่เป็นชิ้นเป็นอันทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยกเครดิตนี้ให้กับอโมริมด้วยการวางแผนมาดีที่ไม่เปิดโอกาสให้กับเจ้าบ้านทำเกมรุกได้อย่างไหลลื่นซึ่งถือว่าเป็นแท็กติกที่ทำให้ทีมปืนใหญ่เล่นไม่ได้ดั่งใจสังในกับสาวกในครั้งนี้นอกจากนั้นสถิติที่ประการหลังจบครึ่งแรกต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไม่ใช่น้อยเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่า 52% ต่อ 48% แม้ว่าจะยิงได้น้อยกว่าเจ้าบ้าน 3-2 ครั้งแต่ว่าต่างก็ไม่อาจจะส่งบอลเข้ากรอบได้แม้แต่หนเดียวซึ่งนับเป็นเกมที่มีคุณภาพต่ำสุดนะฮะ เรียกว่าแทบไม่มีความเร้าใจอย่างที่แฟนบอลคาดหวังในครั้งนี้เลยนะ ข้อที่ 4 ลูกเตะมุมแผงได้จนได้โดยสุดแล้วอาร์เซนอลก็อาศัยลูกเก่งแพ้วทางคว้าชัยชนะมาจนได้นะฮะแม้ในครึ่งแรกพวกเขาจะทำได้ไม่สำเร็จแต่ว่าครึ่งหลังทีเด็ดลูกเตะมุมของเดอะกันเนอร์เนี่ยทำให้พวกเขายัดเยียดความปราชัยเป็นเกมแรกให้กับอโมริมจนได้เริ่มแรกจังหวะที่จอร์เรียนชิมเบอร์ ขวิดตุงตาข่ายในช่วงนาทีที่ 54 นะฮะก่อนที่วินเรียนชาริบาจะโขกบอลทำสกอร์ให้กับตนเองได้อีกหนในช่วงนาที 73 ซึ่งย้ำชัยชนะให้กับทีมจากลอนดอนได้อย่างเด็ดขาดในครั้งนี้โดยผ่านมาถึงเกมนี้แล้วอาร์เซนอลจึงเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้มากที่สุดในลีกนับตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเพิ่มเป็นประตูที่ 22 แล้วแม้จากรูปเกมทั่วไปทีมของอาร์เตต้าจะเล่นได้ไม่ค่อยจัดจ้านสักเท่าไหร่นักและไม่มีโอกาสทำประตูแบบจะแจ้งมากมายนักถึงกระนั้นสุดท้ายพวกเขาก็อาศัยลูกเตะมุมที่ทรงประสิทธิภาพและก็เป็นอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดที่ทีมกำราบผีแดงได้สำเร็จพร้อมทั้งลดช่องว่างของคะแนนของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงเหลือเพียงแค่ 7 แต้มเช่นเดียวกับทางด้านของฝั่งเชลซีในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ